ครับ สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้กับวันที่ 29 มีนาคม 2566 นะครับเนาะ ครับ 29 30 31กับวันที่ 1ครับก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ FC เนาะ ครับเหลืออีก 2-3 วันหวยรัฐบาลไทยเฮา ก็ออกนะครับเนาะ ครับพ่อแต้มจะพามาสรุป ไปจัก10 กว่าสำนักนะครับ เพราะมันหลายเพราะต้องเตรียมต้องเฮ็ดสองคลิปสองเทื่อนะครับเนาะ ครับ ครับพ่อแต้มมีเริ่มจากพ่ออีนี่ครับพ่ออีโค้งแรกนะครับ ที่พ่อแต้มได้ไปเอามา ครับบน8กับ4พ่อเราเด่นที่8นะครับเนาะครับจับคู่ก็มี80 88 480นะครับเลข3ตัว นะครับนี่คือพ่ออีนะครับแล้วส่วนล่างพ่อเราให้วิ่ง0ตัวเดียวครับ จับคู่กับมี41 40พ่อเราเน้นให้ที่40นะครับเนาะนี่คือพ่ออี นะครับ ครับผมเอาแคปหน้าจอครับผมกับพ่ออีนะครับเนาะขอให้สุขๆมันๆขอให้เขาปังๆ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่ออีนะครับเนาะ ครับ เอาไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูกูแก้วนะครับเนาะปูกูแก้ว1 เมษายน66วิ่งบนล่าง1กับ4เน้นที่4นะครับเนาะ ครับปูจับคู่กับมี8 4 1 4 1 8 4 8 1 9 4ครับอันนี้มันเรียกอันนั้นเพิ่นดอกนี่8 9 4กับ8 9นะครับเนาะส่วนปูเน้นให้ก็คือ41ตัวเดียว นะครับแต่ว่าเฮามักตัวใดเฮาเก่าเด้อครับเด้อ FC ครับปูกูแก้วนะครับเนาะงวดที่ผ่านมากะ ขันไพ่ตัดเลนกับเขาเนาะครับเนาะเลขปู ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูกูแก้วนะครับเนาะที่ให้แนวทาง รัฐบาลไทยเฮามาให้พ่อแต้มฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันนะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูสายตัดหรือว่าปู07นะครับ บน4 5 6นะครับ ปูเน้นให้ที่4กับ6นะครับ ก็จับคู่กับมี48 41 42 21 68 61นะครับเด้อ ครับเลข61 62 22ครับปูเน้นให้ที่41 42และ61นี่ครับคือปู07หรือว่าปูสายตัดนะครับเนาะ ครับเตรียมขอกราบขอบคุณปูหลายๆที่ให้แนวทางมา ฝากพี่ฝากน้องนะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู38นะครับนี่คือโค้งแรก1 เมษายน66นะครับเนาะปู38บน1นะครับปูให้วิ่ง1 0กับ1นะแต่ว่าปูเน้นที่1นะครับ จับคู่61 31เน้น61นะครับ ส่วนล่างครับวิ่ง0ครับนี่หลัก10หลักหน่วยนะครับ FC ครับ6 7 8 9นี่คือหลัก10ครับส่วนหลักหน่วยก็มี4มี7มี0มี3ปูจับคู่ให้ตัวเดียวเน้นๆเลยคือ70แต่ว่า FC ถ้าบ่มักที่ปูจับคู่เขาก็สามารถจับเอาในนี้ก็ได้ นะครับ นี่คือปู38เนาะครับนะงวดที่ผ่านมากับเขาตรงๆ73ของปู นะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับไปต่อครับผม ครับไปต่อที่ปู05ครับปู05งวดที่ผ่านมาเขาอยู่ตรงนี้ละ73นะครับ งวดนี้ก็เลขติดปูก็ให้มา7812นะครับ ส่วนเลขนี่เลขอันนี้เลข4ทิศของปูนะครับเนาะเป็นเลข4ทิศ37 84 60 95นี่ ครับส่วนเลขจับคู่ปูก็มี97 47 84 85 59 71 81 78ครับปูเน้นให้ที่71ตัวเดียวนะครับเนาะ ครับส่วนเลข3ตัวก็985 659 671ครับเอามักตัวเด็กกับพิจารณาเนาะครับเนาะ ครับปู05ครับแคปหน้าจอครับผม ครับผมไปต่อครับผม พ่อวันนานะครับพ่อวันนานอนหน้าเรานอนอยู่หน้าฝันแม่นว่าท่านบนล่าง42ตัวเดียว ครับ เอาพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะพ่อวันนาฝันแม่นนะครับ ครับผมแคปหน้าจอครับผมพ่อวันนา42ตัวเดียวเน้นๆนะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่น้องยาย่านะครับเนาะน้องยาย่าพ่อแต้มก็ได้ไป2เทื่อ ครับก็มาเพิ่มตัว547นี่ครับ ก็มี574 318 394 547ครับน้องยาย่าครับมักตัวใดก็พิจารณาเอานะครับเนาะส่วนตัวเน้นน้องยาย่าวงกลมให้ก็มี574นี่ครับ เอา ขอให้สุขๆมันๆกันนะครับเด้อกับเลขน้องยาย่าเนาะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับไปต่อครับผม ปู่ฤาษีวังจอกหลอก ครับ282เด่นที่8จับคู่กะยังกับเพิ่นว่าอัน <laughs> 33 832ปูว่า8กับ9มา1ตัวว่าท่าน ครับนี่คือปู่ฤาษีวังจอกหลอกนะครับเนาะ ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันครับ FC เอาแคปหน้าจอครับผม ครับไปต่อครับผม แม่แหล่นักคำนวณนะครับแม่แหล่นักคำนวณครับพอเตรียมได้ขึ้นไปหาเพิ่น นะครับ ครับวันที่1 เมษายน66นะครับบน แม่เราให้5ตัวเดียว ครับจับคู่95 15เน้นที่95นะครับ ตัวร่องกะ15เลข3ตัวกะ595 795ครับเอาแม่เราเน้นให้ที่95นะครับเนาะนี่คือแม่แหล่นักคำนวณ ครับส่วนล่างครับ ล่าง0กับ1จับคู่15 18 17กัน11นะครับ15หา1ทั้งบนทั้งล่าง <laughs> ระวังมันเป็นคืองวด73นะครับ FC เนาะ ครับเอาแคปหน้าจอครับผม ครับผมไปต่อครับผม พ่อคุณนะครับพ่อคุณก็เป็นพ่อคนนักคำนวณคือกันนะครับ บนล่าง7กับ4เน้นที่4ครับจับคู่45 47 49ครับเอาพิจารณาเบิ่งเอาเนาะ FC เนาะมักตัวใดกับ เบิ่งเอาเด้อ FC ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะครับพ่อคูณครับแคปหน้าจอครับผม ครับไปต่อครับผม พ่อพงนะครับนี่ก็ นักคำนวณเหมือนกันนี่พ่อพงนี่ครับ เดี๋ยวเบิ่งทีละอันนั้นเอามันบริษัทเนาะครับเนาะ ครับ เน้นเลข3ตัวแห้งครับพ่อพงครับ795 395 895 495 595 095 195 995สรุปได้คือ95ล่ะครับ FC รูดลักไปเลย <laughs> ลักลอย <laughs> ครับส่วน2ตัวก็95 54 51 55เน้นที่95นะครับเนาะเลข3ตัวก็95เบิดนั่นล่ะแต่ว่าหลักร้อย เกือบเบิดคู่ตัวนะครับ ครับส่วนล่างครับ ล่างพอเราก็ให้มา81 84 87 89 58เน้นที่81นะครับเนาะนี่คือเลขพ่อพง ครับ เอานี่พ่อพงนะครับเนาะแคปหน้าจอครับผม ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่ชัยวานนะครับ ปู่ชัยวานบน5กับ8เน้นที่5นะครับเนาะ จับคู่05 15 85เน้นที่85ครับ ส่วนล่าง2กับ5เน้นที่5ครับ52 72 76เน้น52ครับ มาทั้งบนทั้งล่างบ่หางวดนี่ <laughs> ครับอันใดก็เป็นไปได้เนาะครับ FC เนาะ ครับแคปหน้าจอครับผมกับปู่ชัยวานครับผม ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่38นี่ปู่38นี่คือโค้งสุดท้ายที่พ่อแต้มไปนะครับ เอาโค้งแรกก็ อ่านไปแล้วเนาะครับเนาะอันนี้ปู่38โค้งสุดท้ายบนวิ่ง1ตัวเดียวครับ จับคู่51 50 60 61เลข3ตัวป่วยมาก651เน้นที่51เนาะครับเนาะ ส่วนบนครับล่างวิ่ง0ตัวเดียว จับคู่ครับ70 90 60 80ปูพเนียนให้ที่90นะครับเอามักตัวใดเข้ากับพิจารณาเบิ่งเอานะครับเนาะกับปู38นะครับ แคปหน้าจอครับผม ครับ โอ้หมดแล้ว นะครับ ยังหยิกอยู่ FC เอามาต่อหยิกที่ เลขเด็ดสี่แยกคอกวัวนะครับ158 479เน้นที่4กับ8นะครับถือว่า FC มักนั่นก็จับบอกได้นะครับเด้อ5115มีนะครับ8118มีครับ ส่วนเพิ่นจับคู่มาให้ก็มี04 24 74 08 28 78ครับ ส่วนเลข3ตัวก็มี604 374 128 578ครับนี่ครับเอา แคปหน้าจอครับผมกับเลขเด็ดสี่แยกคอกงัวนะครับเนาะขอให้โศกๆมันๆขอให้เขาปังๆนะครับ ครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับแคปหน้าจอครับ ไปต่อครับผม ครับ1 เมษายน ครับ เลขเด่นกำลังวันนะครับ35798ครับเลข กำลังวันวันเสาร์นะครับเนาะเลขออกวันเสาร์ ครับส่วนบน2ตัวมาตัวพเน้นที่5กับ7 ครับ จับคู่ 50 51 58 70 71 75 ครับ ส่วนเลข 3 ตัวก็มี 6 5 0 7 5 1 2 7 1 นี่ครับ คือเลขเด่นกำลังวันเสาร์นะครับเนาะ ครับ FC มักตัวเด็กกับพิจารณาเบิ่งเอานะครับเนาะเอาไปเป็นแนวทางนำกัน ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับผม ไปต่อที่หวยซองครับ ประจำเขียนต่อกันลงมานะครับเด้อ FC นี่เอาไว้จังซี่นะครับเนาะ หวยซองเงินล้านครับบนล่าง 4 กับ 7 ครับ จับคู่ 40 41 47 49 70 71 75 79 อัน49พอเตรียมตัดเดินเด้อแต่ว่าเลขเพิ่นมาเพิ่นบ่ตัด พอเตรียมไว้ตัดให้มันเหลือจัก4หางตัดบ่ได้ <laughs> ตัดได้แต่49แต่ FC มักก็เอาเนาะครับเนาะ ครับ ก็ยังอีกหลายสำนักครับพอเตรียมก็สิเอาซ้ำนี้ไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยพ้อกันอีกคลิปต่อไปเนาะครับเนาะยังอีกหลายสำนักเอาสำนักโอ้พอเตรียมเช็ดคลิปเดียวมันก็บ่ได้มันสิเป็นคลิปยาว ครับเอาแคปหน้าจอครับผมกับหวยซองเงินล้าน ครับผม ครับรวมแล้วก็10กว่าสำนักนะครับเนาะ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้นะครับเนาะพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บ อย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะขอให้มีอายุมั่นขวัญยืน ครับทำมาค้าขายสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ครับทำการทำงานก็ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรง ครับที่สำคัญวันที่1เมษายน วันที่1เมษายน 2566 นะครับเนาะขอให้โชคๆมันๆให้ถูกหวยรวยเงินกัน ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1กันเนาะ FC เนาะ ครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้นะครับเนาะอ้อยพอกันอีกคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม